สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆสีนี้นะคะ เธอชื่อเมียวเมียวค่ะ เธอชื่อเมียวเมียวนะคะ สีคุณนายตื่นสายสีสวยมากๆนะคะ เป็นสีใหม่ของที่บ้านเราเลย นี่ น่ารักนะคะ แล้วก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ไปตามหาตามตลาดต้นไม้ทั่วไปไม่มีนะคะ สีนี้เพราะว่าเป็นสีใหม่จ้า ตามตลาดต้นไม้ทั่วไปยังไม่มีนะคะ สวนดอกคุณนายตื่นสายก็มีเพียงแค่บางสวนเท่านั้นที่มีนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปล่อยขายไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ เรามีหลายสีให้เลือกกันเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่เลือกสีสั่งคละสีก็บอกกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ขายคละสีอยู่ที่ ยี่สิบ สี หกสิบ กิ่งราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่ง คุณนายตื่นสายที่บ้านเรานี่ตัดได้เป็นร้อยสีนะคะ คละสีร้อยสี สามร้อยกิ่ง ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้าชอบสีเดียวบอกกันได้ค่ะ สีเดียว ยี่สิบห้า กิ่งร้อยบาทรวมส่งจ้า ฝากติดตามเฟซ เฟซบุ๊กแฟนเพจไม้หัวดอกสวยด้วยนะ ที่บ้านเรานี่ดอกไม้สีสวยๆเราโพสต์อยู่ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสามเจ็ด นะคะ เบอร์โทรของยุ่งเองทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากคุณนายตื่นสายสีนี้ด้วย เธอชื่อเมียวเมียวค่ะ จำได้ไหมเอ่ย วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ